รินมากเว้ยเฮ้ย
มาเก็บเห็ดพี่ หาเห็ดพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดอีกแล้วจ้า หือ
บนหน้ากายเขามาบ่มีบ่
บ่ บ่เห็น อู้แตกเป็นคู่เลยพี่น้องเอ้ยพี่
นี่ดอกจริง
ปาดพี่นะ พี่นะ
ๆอืม
น่ะ ฮึ
อืม
อ่าที่เถอะ
ดอกนี้
ผู้ดีงามลวกนะผู้ดีโดดนี่
อาจจะต้องมีดอกมันจะเกิดขึ้นมา
คนก็แมนตัวน่ะ ฮึ ฮึ
ปลายดอกมันลายๆเด้อ เพื่อมันนะ ทุบออกก่อน ดอกก็มาปัดเลย
คิงเนยคิงเนย คิงเหลือง
อืม
นี่นะ ผู้ดีงามเลยผู้ดีแกง ดอกนมได้กะ แข็ง
คือตั้งหลังเบิ่งได้บ่
นี่ ไหนดอกมันนม
ถ่ายดีๆถ่ายปลานี่ ถ่าย ดูกองมึงข้างหลังนะอย่านอกกายเด้อ
อืม
นี่ไงมันอยู่ยากนี่
อืม อ่ะ
ดอกข้างหลังอย่านอกกาย
สี่หลอกตัวนี้ มาสวยมันนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อยได้บ่ว่านี่ มันนี่นะมาสวยเนี่ย
เสร็จมันสะอาดได้เลยมั้ย ตัดลึกๆเพียงพีดินพี่โลดนี่
นี่มีอีกหลอกหนึ่งนะคะบ่ได้เบิดนะคะ
เออ เมื่อยมื้อนี้
หอยสองมือสอดนะก็เมื่อยได้เว้ย ดอกผู้ดีแกงซ้ำนี่
เออ
หอย
สิเดินหนี
สิหลอดอยู่บ่ว่าคนเฮาเก็บเห็ดมื้อนี้ ปลาตีนเห็ดยังบ่ไหลนี่
โอ้ย อืม อืม ไง โอ้ โอ้ที่ถัดงามเด้อพี่น้องเอ้ย ยามเช้าโอ้ งามหลายมันคนที่ถัด มีป่าใหม่อยู่เมืองนอก มาหาเก็บเห็ดพาเมียมาหาเก็บเห็ด มันผัก จอดรถอยู่หั่นโอ้ สงสัยเป็นเจอเห็ดได้นี่ มันเหลือเห็ดโอ้เห็ดได้นี่พี่น้องโอ้รถถึงบ่เกือบเหยียบได้นี่ เห็ดได้นี่บ่แม่นหยังได้นี่โอ้เห็ดนี่นี่เห็นบ่ น้องไงนี่โอ้ยงามเป็นหยังนี่เห็ดนี่ ไม่มาปัดออกเบิ่งหั่นปัด ปัดนี่ออกเบิ่งปัดขี้เหงื่อออกเบิ่ง ปัดขี้ฝุ่นนี่ออกเบิ่งมีหลายกว่านี้เลย ปัดออกฝุ่นเออปัดตรงนั้น
โอ้ยงาม เกือบเหยียบหัวเพิ่นเนาะ
ฝุ่นโอ้เกือบรถเหยียบ
โอ้ยงามอีหลี
เดี๋ยวมันออกในทางรถ นี่ได้บนแม่นบ่
แม่นกันนะดิ
อืม
นี่ นี่
นี่เกือบรถเหยียบได้นี่
โอ้ย ผู้ดีงามดอก
มาออกในทางรถ มันออกในทางรถ
ผู้ดีงาม อู้พี่เด้
ในข้างบ่ข้างนี้เหรอ
นี่นี่ โอ้ยตัวนี้บ้านหนึ่ง
โอ้ยบ้านทีมนี้ดิพี่น้องเอ้ย
ตบขี้ดินออก
อู้รถแกลนเป็นเส้นเป็นสายอยู่พุ่น
ก็จะไปแคมปิ้ง ไปดินน้ำ
อืม พุ่น รถเขามาแคมปิ้งพี่น้องเอ้ย เขาก็มาเก็บเห็ด อ่ะเมีย
ความสุขของไปของมันนะ
อืมงัดเอางัดเอา
ใส่แมสมื้อนี้พี่น้องขี้ฝุ่นหลายเป็นอะไรจีว่านี่จะนอนบ่ไหลเมื่อคืนนี่นะ
อืม ดอกซื้อกระจุ่มได้หรอกนี่ เป็นแตกแน่นี่ฝากก่อนฝากก่อนจังหวะเพิ่นอันนี้แตกแน่นี่ แตกแน่นี่ นะวัดตุกไปมันอยู่ลึกเลย บ่คืออยู่เมืองไทย บ่คืออยู่เมืองลาวมันตั้งอยู่ นี่มันออกอยู่ใต้ดิน อืม คือคารามในกองกันไว้จังซั่นปีสิมามันบ่ออกเพิ่นว่า
ป้ากองกันทุกปี
อืมจะเก็บใส่กระตาโลดเด้อเว้ย เป็นย่านบ่จักว่าเก็บเห็ดอยู่อเมริกาเห็นบ่เพิ่นใส่หมวกอเมริกาแล้วใส่ถุง
<laughs> จุได้โฟได้หมอเดี๋ยวดิ
July four ก็ต้องใส่หมวกแน่นี่ <coughs> นี่ก็จอดอยู่ในรถเนี่ยตาลงมาตามใส่เอานี่
อืมเข็งมาใส่อะไรนี่
อืม
ตัวดอกนมเนี่ยกันสเปรย์กัน
อ่า มันจับเข่งใส่รถเห็นบ่หั่นน่ะอืมหมอนี่คือมาสาแท้แปลกๆ
มาหาเฮ็ดเลย
อืม อืมอืมย่างไปนู่นวุ่นอยู่เมียเขาบาดนี้
<laughs>
อืมจับกระตามาใส่รถเนาะ
เออแหย่กันโดดดอกนุ่มดอกเทา
ซุมนั้นยังหนุ่มอยู่ที่เบอร์หนึ่งที่นี่ตัวนี้นี่
ย่ายังนมอยู่
นี่นี่นี่ยังหนุ่มอยู่ที่โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ได้เฮ็ดได้นี่เรื่องนี่แหละหลอกมันไปอยู่สิแหละตัวนี้มันทันได้ปัดอ่อนปัดออกนี่เบิ่งนี่คือสิงามไปมึงหาโอ้งามเนาะ
อืม
โอ้ยอีกบ้านนี่
พอดี
มีสิเปื้อนทั้งกล่องมันเด้อ
พอดีกิน
ยังเป็นเบิ่งหนึ่งอยู่เลย
ยังหน่อยหน่อยกันลายอย่างนี้
โอ้ทุ่มลงเนี่ยหั่นนะน้อยๆหั่นนะกอง
ทิดน้ำมาเอาอีกได้
เอาจังได๋มันขึ้นมาเด้เด้ฟังลึกๆไหมขุดลงฝังลงอีกขุดลงฝังลงนะคำว่าจะเก็บคักๆให้เบิ่งจากเบิ่งคักๆวิธีเก็บเห็ดกิ่งเหลือง King Butter
กิ่งเนย
อืมคิงว่าเราคิงเนยเขาบอกเราคิงเนยมันบ่มี
ลาวเอิ้นกิ่งเนย เอาภาษาลาว
ภาษาลาวอยู่ไหนมันอยู่อเมริกาภาษาอังกฤษเด้ King Butter ถมลงลึกๆลึกๆเอาลงเอาลงบนตัวหลอกหน่อยมันขุดลงขุดลงถมลงเฮ้ยบ่เกิดลองหน่อยๆมันก็ตายแล้วยังมันขวดกินมันแหน่เนี่ยเขาฟังลง
หมองเดียวพี่น้องเอ้ยนี่เลยเรื่องเดียวแล้วมันน้ำถามหนึ่งมันกล่องรถนะได้อยู่ประมาณสองสามแกงเลยอ่ะโมบอกไม่อีก